ฟาร์มทั่วไปมีพืชมีผักส่วนฟาร์มรักกับผมให้คุณคนเดียวฮะนะเอิร์ธสดชื่นกับฟักเบอร์เริ่มเบอร์เทิมวันนี้เอิร์ธอยู่ที่มินิฟาร์มสวนเกษตรจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วตรงนี้เขาใช้พื้นที่น้อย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 ปลูกพืชปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ในสภาวะสถานการณ์วิกฤตแบบโควิดแบบนี้เราสามารถอยู่ตรงนี้ได้ถึงสามเดือนโดยที่ไม่ต้องออกไปใช้ตังค์ไปซื้อของที่ตลาดเลยเราไปดูกันว่าเขามีวิธีการจัดการวิธีการปลูกพืชผักแบบนี้ยังไงไปดูกันครับ มินิฟาร์มพื้นที่เล็กๆตรงนี้นะครับเราสามารถมีไข่ไก่ไข่เป็ดบวบสายพันธุ์ญี่ปุ่น butternut มินิแบบนี้นะครับเขาปลูกผักบะเรียบบะเพียบถึงห้าสิบชนิดนะคุณครับว่าเขาปลูกทั้งกะเพราผักบุ้งกุ้ยช่ายคะน้ามะเขือคุณเบาๆนะตอนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาไล่เอิร์ธแล้วบอกว่าไงเขาบอกกลับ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 จะให้เอิร์ธกลับบ้านตรงนี้คือ duck hut ครับ duck hut คือเขาแบ่งพื้นที่เล็กๆตรงนี้เพื่อเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเป็ดตรงนี้อ้าวกลับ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 เนี่ยไล่เอิร์ธแล้วคุณเป็ดคุณอย่าเพิ่งกลับคุณอยู่กับเอิร์ธก่อนเขาเลี้ยงเป็ดตรงนี้นะครับเพื่อจะนำไข่มากินเห็นไหมไข่บาเลียบาเพียบเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูไข่ข้างในไปเก็บไข่เขาแอบอยู่ตรงนี้นี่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 แล้วด้านบนที่คุณเห็นนะก็เป็นไก่ดำนี่ครับเออเจอแล้วไข่เป็ดนะนี่เขาแบ่งพื้นที่เล็กๆมาทำเป็นนี่เลยครับ โรงเพาะเห็ดครับแล้วเขาดูเป็นเห็ดอะไรนี่คุณมาดูนี่นี่ นอกจากคุณจะเป็นนางฟ้าในหัวใจผมแล้วก็มีนี่ครับเห็ดนางฟ้าเห็ดนางฟ้าเนี่ยครับเขาบอกว่าก้อนหัวเชื้อของมันเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด บาทพี่ที่ฟาร์มเขาบอกผมอย่างนี้นะบอกว่าทำไมถึงต้องปลูกเห็ดนางฟ้าก็เพราะว่าเห็ดนางฟ้าเนี่ยปลูกง่ายดูแลง่ายแต่ถ้าคุณอยากกินเห็ดฟางหรือเห็ดหูหนูเห็ดอย่างอื่นคุณก็สามารถปลูกได้เออสดชื่นนะครับบรรยากาศสดๆที่มินิฟาร์มใครมีฟาร์มสุขบอกเออที่มีฟาร์มสุขสดชื่นแล้วเอาหัวใจให้เอิร์ธหนึ่งดวงแล้วบอกด้วยว่าเป็น เอฟ ซี เอิร์ธจากจังหวัดอะไรแล้วเดี๋ยวเอิร์ธเอาหัวใจไปให้หนึ่งดวง อ่านี่ครับนี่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 ฟักทองก็มีนะเนี่ยตรงนี้เขาก็มีปลูกคะน้าสวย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 แบบนี้นะครับนี่คะน้า ขาดปลาเค็มอ่ะฮะเนี่ย เอานี่นี่ก็มีนี่อัญชันแล้วที่นี่ไม่ใช่อัญชันธรรมดามันคือฉันรักเธอฮันนะ บวบสายพันธุ์ญี่ปุ่น ซึ่งไม่มียาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นโอ้โหอันนี้คือกระเจี๊ยบนะเอาไปต้มนะดีนักแหละพื้นที่เล็กๆแบบนี้นะครับเราก็สามารถจะปลูกผักนานาชนิดได้ตรงนี้มีมะคงมะเขือ มะเขือบาเรียบบาเพียบวิธีการเทคนิคง่ายๆถ้าเราอยากจะปลูกผักคือเราปลูกในสิ่งที่เราชอบเราปลูกในสิ่งที่เราอยากกินแล้วเราจะมีแรงบันดาลใจในการปลูกปลูกไปเลยที่เราชอบคนชอบแค่ปลูกพริกไงแต่ผมบอกให้สำหรับเออสดชื่นนะแนะนำเลยว่าไม่ต้องไปปลูกห้าสิบชนิดแบบเขาคุณปลูกเครื่องต้มยำเลยรับรองดีนักแลยังไงเราต้องกินต้มยำนะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการจัดการพื้นที่เล็กๆแบบนี้เขาทำยังไงเขามีแนวคิดยังไงที่ทำให้มันออกมาแล้วเราสามารถอยู่กับมันได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันได้ กระท่อมหลังน้อย Chicken Hut นี่เขาก็แบ่งพื้นที่ตรงนี้มาเลี้ยงไก่ก็แล้วแต่คุณจะเลี้ยงไก่เนื้อไก่ไข่อะไรแต่ตอนนี้เขาเลี้ยงอ่าอันนี้เขาเลี้ยงไก่พื้นบ้านครับมีความสุขมีความสุขแต่ไม่ใช่มีความสุขมีเป็นฟาร์มถามว่าทำไมเอิร์ธสดชื่นถึงมาถ่ายตรงนี้ก็เพราะว่าเอิร์ธสดชื่นคิดว่าความมั่นคงที่สุดคืออาหารนะบางครั้งเรามีเงินนะจังหวะที่มีโควิดเนี่ยเอาเงินไปซื้อออกนอกบ้านไปซื้อไม่ได้นะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคืออาหารเพราะว่าไงตอนที่ผมอยู่ที่บ้านนะบ้านผมมีพื้นที่ข้างหลังนะที่เวลาผมทำข้าวแล้วพริกมันหล่นไป มีขึ้นอยู่สี่ห้าต้นหลังจากนั้นนะบ้านผมมีพริกผมแทบไม่ต้องไปซื้อเลยผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วอะไรที่สำคัญอาหารเนี่ยสำคัญเรามีอาหารอยู่ที่หลังบ้านถ้าเรามีพื้นที่เล็กๆเราเริ่มปลูกจากแบบว่าเขาเรียกว่าปลูกจากสิ่งที่เราชอบกินชอบกินก่อนบางบางที่นะผมเคยเห็นนะเขามีคอนโดเขาปลูกตรงริมระเบียงคอนโดนะโอ้โหสวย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 แล้วเขาก็มีผักมีอะไรกินไปตลอดนะผมว่ามันดีนะมันเยี่ยมเลยนะ แล้วบางทีนะผมก็รู้สึกว่าอยากจะให้โลกเนี่ยมันเจริญเหมือนสมัยก่อนเฮ้ยมันเจริญเหมือนสมัยก่อนยังไงคือตอนนี้มนุษย์เจริญบางทีเราก็ทำลายโลกไปบ้างเราสร้างตึกปล่อยควันเสียนู่นนี่นู่นนี่แต่ถ้าโลกเจริญโดยการที่ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าวเราก็สามารถอยู่ได้เพราะว่าอาหารเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับมนุษย์เลยนะผมว่านะอ่าเพราะฉะนั้นนะเขาคุณมีพื้นที่นิดๆหน่อยๆหรือว่าอะไรนิดๆหน่อยๆก็ลองปลูกผักปลูกอะไรที่คุณชอบดูเอิร์ธลองทำแล้วแล้ววันนี้เอิร์ธก็เลยลองมาดูว่าเขาทำยังไงเขามีพื้นที่เล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเขาก็ทำได้แล้วเดี๋ยวตอนนี้เอิร์ธจะพาทุกคนนะครับไปเจอเจ้าของที่นี่เพื่อดูแนวคิดเขาว่าเขาทำยังไงเขามีวิธียังไงนะครับเอาไปดู อ้าวสวัสดีครับพี่โย่งครับ
สวัสดีครับ
คนนี้คือเจ้าของ ที ที Organic Farm ราชบุรีผมอยู่ตรงนี้รู้สึกเหมือนฝันจริงๆมันรู้สึกมีความสดชื่นแล้วผมรู้สึกว่าไอ้ที่การเหมือนฝันอย่างเงี้ยมันทำยากในชีวิตจริงมันทำยากไหมการที่ผมจะมี
ครับผม
มินิฟาร์มแบบเนี้ย
จริงๆไม่ได้ยากครับ ผมบอกว่าจริงๆเราไม่ได้มี concept ว่าเราจะต้องทำแบบนี้เป๊ะเป๊ะเป๊ะมันขึ้นอยู่ว่าเรามีวัสดุอุปกรณ์อะไรเราก็เอามาทำ
ครับ
หรือเราอยากกินอะไร
ครับ
เราชอบอะไรชอบชอบกะเพราชอบบวบ
ครับ
ชอบโหระพาเราก็มาปลูกสิ่งที่เราปลูก เพราะฉะนั้นเรากินในสิ่งที่เราปลูก
คือเวลาทำอะไรประสบความสำเร็จเราก็ต้องเน้นในสิ่งที่เรารักก่อนถูกไหม
ถูกต้องครับต้องมีความรัก
ฉันทะ รัก
รักถูกต้องครับ
รักในการกินกะเพราชอบกินกะเพรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปลูกกะเพราเลย
ปลูกกะเพรา
เราชอบกินต้มยำ
ก็ต้องมีเครื่องต้มยำมีข่าตะไคร้ใบมะกรูด ถ้าเราชอบอะไรปุ๊บ มันก็จะออกมาง่าย
เฮ้ยเอิร์ธมาถ่ายให้ดูมันก็เหมือนง่ายนะสิเห็นเขาตอนเสร็จแล้วจริงๆทุกอย่างทำมันก็ต้องมีความยากหมดแหละเนาะเพียงแต่ว่าเราต้องเริ่มในทำในสิ่งที่เราชอบ
ครับ ใช่ครับ อ่าใช่ครับหนึ่งสิ่งที่เราชอบสองก็คือ ถ้าเราศึกษาจริงๆเรียนรู้จริงๆ เราใช้วัสดุเนี่ยจริงๆมันเป็นวัสดุไม้ไผ่ที่เราหาได้อย่างพื้นถิ่นบ้านเรา มันก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากก็ไปตัดมา สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับว่า ในพื้นที่เรามีอะไรนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ยากถ้าเราชอบที่จะทำ
แล้วบางทีเราไม่ต้องมีพื้นที่ขนาดนี้ก็ได้ไหมพี่
ไม่จำเป็นเลยครับพื้นที่ข้างบ้านสิบตารางวาห้าตารางวา ก็ปลูกเราอยากปลูกอะไรปลูกใส่กระถางก็ได้ ผมบอกเลยสำหรับผมไม่มีวิกฤตสำหรับผมชีวิตผมมีแต่โอกาส
ครับ
ผมสร้างโอกาสให้ตัวเองเสมอ
ครับ
โอกาสมันไม่เคยมาหาเราเพราะฉะนั้นเราต้องเดินไปหาโอกาส
ตอนโควิดเนี่ยเราออกจากบ้านไม่ได้เลยอะเราไปตลาดไม่ได้เราใช้เงินไปซื้อไม่ได้เลยนะ
ใช่ครับ ไปก็ลำบาก
แต่อาหารเนี่ย
สุดยอด
มั่นคงสุด
อาหารคือของจริง เงินทองคือของมายา ผมบอกเลยวันนี้ถ้าผมจะทำแกงเปิดสักหม้อหนึ่งเนี่ยผมมีหน่อไม้
ครับ
ผมมีฟักทอง
ครับ
อ่าผมมีบวบ
ครับ
ผมมีเห็ด ผมมีชะอม ผมมีโหระพา มีใบแมงลัก
ครับ
ผมว่าทำได้เลย ผมไม่ต้องไปตลาดเลย คือบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ย คุณก็ต้องใช้เครื่องปรุงนู่นนี่นั่น
ครับ
บางบางสิ่งบางอย่างอ่ะเราก็เตรียมไว้
ครับ
แต่ในถ้าเกิดวิกฤตจริงๆอ่ะสามเดือนผมบอกว่าผมสามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างเงี้ย อยู่อยู่กับมันได้เลย
อยู่ได้
อยู่ได้จริงครับ
พี่โยงโอ้โหพี่โยงมีพื้นที่เต็มไปหมดไม่ใช่เลยถ้าคุณเคยดูคลิปเขาชอบปลูกพืชผักสวนครัวเต็มระเบียงไปหมดเลยแล้วเขาบอกเขากินไม่ทันเลย
นิดหนึ่ง ใช่ครับใช่ครับ กินไม่ทันครับต้องแจกด้วย
แล้วมันจริงนะ
มันจริงด้วยแตงกวาเขาปลูกแตงกวาปลูกแครอท
มันจริงนะ
radish ผมเห็นเขาปลูก ผมก็ดูตามคลิปนะสิ่งหนึ่งก็คือหนึ่งรักมันต้องรู้ให้จริงอ่ะขอให้รู้จริง
อืม
ถ้าเรารู้จริงว่ามันต้องการดินนู่นนี่นั่นยังไงเขาปรับตัวแล้วเราก็ทำได้ จริง ๆ เราตั้งใจทำเป็นฟาร์มขายผัก หลังจากนั้นเราก็ต่อยอดแต่เรามี concept ที่เตรียมไว้ หนึ่งเราขายผักให้ได้ก่อน เราทำแปลงผักให้สวย
ครับ
แล้วเราก็มาขยายมาทำเป็นร้านอาหาร
ครับ
เราก็ทำเป็นต่อไปเราตั้งใจเป็นโฮมสเตย์เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่สุดเลยคือวันนี้มีหมอมี พยาบาลมีนักธุรกิจที่มาหาผมเนี่ย คือวันนี้สิ่งที่เขาเจอคือเขาไปซื้อผักตลาดได้ไหมได้ แต่มันไม่มีความปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยไม่รู้แต่เขาอาจจะไม่มั่นใจละ
ไม่มั่นใจ
แต่ถ้าทำเอง
ชัวร์
มั่นใจกว่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่ผมเห็นเนี่ย อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันก็มีมีรูมีแมลงมีอะไรอยู่เนี่ย
อย่างเงี้ยดีนักแล
ใช่ถูกต้อง
<laughs> ดีนักแล
เราต้องอยู่คอนเซ็ปต์ฟาร์มเราเนี่ยเป็นฟาร์มของการเรียนรู้
ครับ
แบ่งปัน แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจ
อืม
เราอยากให้คนมาหาเราแล้วก็กลับไปสร้างอาชีพได้
ครับ
วันนี้เราไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้รับผักคืนซื้อกลับคืนมาเพื่อที่จะช่วยเกษตรกรขายเราก็ทำใช่ครับ
สอนไปด้วยแต่ถ้าคุณปลูกได้ รับซื้อคืน
รับซื้อคือ ช่วยใช่ครับเราขายส่งเข้ากรุงเทพเนี่ยวันหนึ่งเยอะมากตอนนี้เรา
เห็นพี่บอกไม่พอเลย
ไม่พอครับตอนนี้ผักสลัดก็ไม่พอ
<laughs> ที่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยหรือใครอยากจะมาอุดหนุนสเต็กหรือว่าผักที่มันปลอดสารพิษ
ครับ
สามารถติดต่อได้ที่ไหนครับพี่โย่งครับ
ครับศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหกห้าเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
หากระดาษปากกาเตรียมจดอีกทีครับ รบกวนพี่โย่งย้ำอีกทีครับ
ครับศูนย์แปดหนึ่งแปดห้าหกห้าเก้าเก้าหนึ่งนะครับ
โอเค
ฝากไว้ตรงนี้เรายินดีที่จะ ให้คำปรึกษา ทุกเมื่อทุกเวลานะครับ
อ่าแต่คุณจะไปโลหลังเที่ยงคืนตีหนึ่งไม่เอานะ <laughs> ทุกเมื่อเวลาเอาแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นพอ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวเอิร์ธจะไปชิมสลัดของเอิร์ธ
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่โย่งครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับวันนี้นะครับใครอยากติดตามรายการเอิร์ธสดชื่นนะครับสามารถติดตามได้ที่ Facebook และ YouTube Tagple นะครับคุณ search เลยว่าเอิร์ธสดชื่นแล้วคุณเข้าไปดูวิดีโอเข้าไปดูวิดีโอสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอให้ทุกคนสดชื่น